สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของชาวราศีธนู กับชาวลัคนาธนูในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 ท่านใดก็ตามที่ว่า ยังไม่ได้ดูดวงราศีธนูในเดือนกรกฎาคม 2564 ก็เข้าไปที่ playlist เข้าไปดูที่ playlist ในช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ไปดูที่ playlist แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็กดเข้าไปดูของดวงประจำราศีนะคะ ดวง 12 ราศีของเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นของท่านที่เกิดในราศีธนูกับลัคนาธนู ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ตั้งแต่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 10 มกราคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งลัคนาธนูนะคะ ลัคนาธนู ซึ่งในส่วนของลัคนาต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยในการดูนะคะ หรือเข้าไปที่เว็บที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์เว็บพยากรณ์ก็ได้ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะใช้ไพ่เทพนิยายทำนายรัก ทำนายดวงสาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่าย แม่ม่าย ดวงคนแต่งงานแล้ว ดวงคนมีแฟนแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอ๋จะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ 10 ใบ ดูดวงคนโสด แล้วก็อีก 10 ใบ ดูดวงคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบแล้วนะคะ ทีนี้มาดูดวงคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คนที่มีแฟนแล้ว หรือคนที่แต่งงานแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดี๋ยวเอจะใช้ไพ่ทาโร่วงกลมนะคะ ดูดวงทั่วไปของดวงทั่วไป การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านนะคะ ใช้ทั้งหมด 12 ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คนที่แต่งงานแล้ว คนที่แต่งงานแล้ว มีเกณฑ์ตั้งครรภ์สูงมาก ใบนี้คือได้ลูกชายค่ะ บางคนก็คลอดแล้ว บางคนก็จะคลอดลูกเดือนนี้แหละ หากท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่ หากท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่เนี่ย ท่านจะได้ยาดีๆมารักษานะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการฉีด อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะ เหมือนใช้โปรตีนจากไข่ไก่อะ เอาไข่ขาวอะมาเพาะเชื้อ เอาโปรตีนไข่ขาวมาเพาะเชื้อ แล้วก็ฉีดเข้ามนุษย์ เป็นเหมือนกับว่าเป็นโปรตีนเนี่ย เป็นแบบ ก็คือว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย จะเป็นการใช้เชื้อตาย เป็นการใช้เชื้อโรคที่ เป็นเชื้อโรคตายหรือเป็นเชื้อที่แบบยังไงอะ ไม่ก่อโรค แอสตราเนี่ยจะใช้เชื้อที่ยังไม่ตายแต่ไม่ก่อโรคมาฉีด ก็จะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเนี่ยแหละ เพราะว่าวัคซีนเชื้อตายกับวัคซีนเชื้อที่ไม่ก่อโรคแต่ยังไม่ตายอ่ะ มันก็จะใช้เป็นพวกโปรตีน เป็น บางทีอ่ะเขาก็จะใช้โปรตีนจากใบยาสูบ เอาโปรตีนจากใบยาสูบมาทำเป็นใบยา เป็นวัคซีนใบยา ยังไม่มีการฉีด <laughs> ยังไม่มีการวางจำหน่าย อยู่ในขั้นทดลอง ก็เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนน่ะ เอ๋มองนะว่าจะเกี่ยวกับ เนี่ย การตั้งครรภ์ด้วย อันนี้ก็เกี่ยวกับการมีลูกก็ได้ การต้อนรับสมาชิกใหม่ กำลัง สาวราศีธนูมีเกณฑ์ตั้งครรภ์น่ะสูงมาก คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ลูกชายอ่ะสูงมาก แต่มันก็หมายถึงการต้อนรับสมาชิกใหม่ การได้รับข่าวการกำเนิด การ ในเดือนสิงหาคมเนี้ย ท่านจะได้รับข่าว ท่านจะได้รับข่าว ข่าวการกำเนิด ข่าวการกำเนิดของญาติ เช่น หลานสาวท้อง ญาติท้อง จะเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องทรัพย์สินด้วยนะ คนที่ ป่วยอยู่เนี่ย ถือว่าดวงดีเลยนะ โรคภัยไข้เจ็บของท่านเนี่ย จะเบาบางลง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยนะ จะได้รับการแก้ไข ในเดือนสิงหาคมเนี่ย ท่านจะได้ยาดีๆมารักษา ทำให้สุขภาพร่างกายอ่ะ สุขภาพร่างกายที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านเนี่ย มันก็จะสูญสลายมลายหายไป ตัวท่านน่ะจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในกลุ่มพวกกุมารทองรักยมนะ บางท่านเนี่ย ท่านที่เลี้ยงกุมารทองรักยมเนี่ยนะ ท่านที่เลี้ยงกุมารทองรักยมเนี่ย เอ๋มองว่า น้องๆอ่ะเขาจะอยากให้คุณทำบุญให้นะ เหมือนคนที่เลี้ยงกุมารทองรักยมเนี่ย กุมารทองรักยมต้องการให้คุณอ่ะทำบุญให้เขา ไพ่มันขึ้นชัดว่าเนี่ยเขาอยากได้บุญจากคุณมากคุณควรจะรีบทำบุญให้เขา ส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะ การงานของคุณก็ยังจะก้าวหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ มีความสวยงามมีความสุขไพ่สะท้อนว่าคนชาวราศี ธนูกับชาวลัคนาธนูที่ทำงานในกลุ่มที่เป็นดารา นักร้องนักดนตรีนักร้องดารานักดนตรีเนี่ยท่านจะมีชื่อเสียงโดดเด่นอย่างมาก ในเดือนสิงหาคมเนี่ยหากท่านทำงานในแวดวงอ่ะดารานักร้องยูทูบเบอร์ ดารานักร้องยูทูบเบอร์ท่านจะมีชื่อเสียง ท่านจะมีชื่อเสียงปรากฏ ดัง มีศัตรู ที่น่ากลัวแต่ไม่เยอะ ชาวราศีธนูนะคะกับชาวลัคนาธนูเนี่ยท่านน่ะจะมี คนคิดร้ายมีศัตรูจองเวร มีศัตรูมีคนคิดร้ายมีคนคิดร้ายมีคนต้องการรังแกท่านน่ะสองคน เป็นผู้หญิงทั้งคู่ท่านจะมีศัตรูสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่เป็นคนที่แบบจองเวรจองกรรมอ่ะเหมือนกับว่าเนี่ย กัดกันเนี่ยสัตว์ในตำนานบาบิโลน สิงโตหน้าคนกับตัวกิฟฟิน ท่านจะมีปัญหากับผู้หญิงสองคนน่ะ สัญลักษณ์ประจำราศีธนูก็คือครึ่งคนครึ่งม้านะแล้วก็เนี่ยได้มาสองเลยเนี่ยครึ่งคนครึ่งม้า ศัตรูก็ทำอะไรท่านไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านน่ะ มีคนอุ้มชู มีมังกร ท่านน่ะตัวท่านเนี่ยมีมังกรอุ้มชู อันนี้ผู้หญิงท้องอีกแล้วนะ เนี่ยท้อง ท้องท้อง อันนี้ดีนะความรักจะสมหวัง เป็นรูปคู่รักหอยทากมันจุ๊บกันเนี่ย อันนี้เป็นพวกเลสเบี้ยนนะคู่รักเลสเบี้ยน ความรักจะสมหวังค่ะ จะสวยขึ้นเพราะนี่คือเทพีอโฟไดต์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเทพีวีนัสเทพีแห่งดาวศุกร์นะคะอโฟไดต์วีนัสดาวศุกร์จะสวยขึ้นจะสวยขึ้นค่ะในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะสวยขึ้น สำหรับ ในเดือนกรกฎาคมก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์เข้าไปดูที่ playlist ในเดือนสิงหาคมเนี่ยท่านน่ะจะสวยขึ้นเนี่ยสวยขึ้น จะสวยขึ้น จะดูสวยขึ้นเลยอ่ะอาจจะผอมลงแต่งตัวดีขึ้นแต่งหน้าสวยแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยจะดูสวยความรักสุขสมหวัง จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ในบ้านมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ อันนี้ก็การตั้งครรภ์เด็กทารก จะท้องลูกผู้ชายนะคะใบนี้ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงท้องนะคะ คุณจะได้โชคได้ลาภจากการ พนันด้วยนะ คุณมีดวงที่จะได้โชคลาภ มีดวงที่จะได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองจากการพนัน ท่านที่เป็นศิลปินนะก็จะประสบความสำเร็จในงานของตัวเองอย่างมาก ศัตรูคิดร้ายมีแน่นอนค่ะ มีคนคิดร้ายมีคนอิจฉา มีคนคิดร้ายมีคนอิจฉา คนโสดนะ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะ มีเกณฑ์ที่คนรักเก่า สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยแฟนเก่าของท่านจะมาขอคืนดีด้วยในช่วงสิงหาค่ะแต่สิ่งที่เอห่วงที่สุดก็คือ อันนี้มันเป็นสี่เหรียญก็จริงนะแต่มันเป็นรูปเนี่ย ฝนตกน้ำท่วมบ้านอ่ะ ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูอ่ะควรจะระวังปัญหาน้ำท่วมบ้านนะ อันนี้เป็นพวกแต่งเพลงแต่งนิยายแต่งเพลงนักเขียนน่ะคนที่เป็นนักเขียนคนที่เป็นนักแต่งนิยายเป็นนักเขียนนักแต่งเพลงอ่ะท่านจะมีชื่อเสียงอย่างมาก สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะมีศัตรูนะคะ ศัตรูของท่านคือ Queen of Swords ค่ะ ศัตรูของท่านคือผู้หญิงอายุมากกว่า หน้าที่การงานของท่านจะมีความมั่นคงนะคะ ท่านน่ะจะชอบคิดมากในเรื่องความรัก แต่บอกได้เลยค่ะว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะมีคนมาตกบ่วงสวาทนะคะ หลงเสน่ห์ในตัวท่าน แต่ท่านก็ต้องระมัดระวังด้วย คนที่มาชอบท่านน่ะ บางคนก็เหมือนปีศาจ เป็นคนเลวค่ะ บางคนก็เป็นคนจิตใจดีแถมรวยด้วย คนที่มารักมาชอบท่าน สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ในเดือนสิงหาคมอ่ะจะมีคนที่เลวสุดๆ แล้วก็คนที่ดีสุดๆมาชอบ คนหนึ่งอ่ะเป็นคนชอบทำบุญ อีกคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่ตัณหาราคะจัด เซ็กจัดอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่มีกิเลสตัณหาราคะในจิตใจที่มากมายค่ะ ทีนี้เรามาดูดวงคนที่มีแฟนแล้ว คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ท่านจะได้รับความรักความอบอุ่น ความรักความอบอุ่นจากคนรักอย่างมาก ท่านจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิ การฝึกกสิณ การฝึกพลังจิต การฝึกธรรมกาย การฝึกนั่งสมาธิ การฝึกมโนมยิทธิ จะมีความรักต่างวัยเกิดขึ้น ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ มีดวงวิญญาณคอยตาม อาจจะเป็นผีเด็กทำแท้งนะคะ ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย มีคนอิจฉาริษยาท่านค่ะ ท่านมีดวงจะทะเลาะกับคนรักนะ เดือนสิงหาเนี่ยจะทะเลาะกับคนรักอ่ะค่อนข้างหนัก แต่คนรักอ่ะก็ต้องยอมตามใจท่านค่ะ เพราะว่าเขารักท่านมาก ท่านมีดวงจะได้เงินจากคนทางไกลนะคะ เงินจากต่างชาติ ควรทำบุญให้กับผีด้วยนะใบเนี้ย ท่านควรทำบุญให้กับพวกวิญญาณสัมภเวสีด้วย ท่านจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าจะมีการกินเลี้ยงนะคะ จะได้ meeting ในเดือนสิงหาคมเนี่ย ท่านจะได้ meeting ได้เจอเพื่อนเก่า แฟนของท่านน่ะจะมีชื่อเสียงในสายงานจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนรักของท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เขาก็จะมีชื่อเสียงในสายงานไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูขยายกันนะคะ เราจะใช้ไพ่พายผีเสื้อนะคะ ดูขยาย Pregnant ค่ะ Pregnant Pregnant แปลว่าการตั้งครรภ์ค่ะ เอ๊ะ คำว่าทำแท้งนี่มันศัพท์อะไรวะ อะไร นึกไม่ออก ไพ่บอกว่าคุณน่ะ get some exercise คุณน่ะจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นหากรู้จักการออกกำลังกายไพ่ใบนี้นะคะ As your body becomes stronger as your body becomes stronger as your body becomes stronger ร่างกายของคุณจะกลับมา become การกลับมา stronger การแข็งแรงขึ้น ร่างกายของคุณจะกลับมาแข็งแรงขึ้น You begin to feel stronger in all way ถ้าคุณหาหนทางที่คุณจะกลับมาแข็งแรงขึ้นด้วยวิธีที่คุณน่ะต้องรู้สึก ต้องการคุณจะต้องมีความรู้สึกที่อยากจะให้ร่างกายแข็งแรงและคุณจะพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองแข็งแรงอะ ถ้าคุณต้องการที่จะแข็งแรงคุณก็จะหา always คุณจะหาหนทาง always คือคุณถ้าคุณต้องการที่จะแข็งแรงขึ้นคุณจะพยายามหาหนทางทุกทางคุณจะพยายามหาหนทางทุกทางให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นกินสมุนไพรออกกำลังกายกินอาหารชีวจิตกินอาหารแมคโครไบโอติก ไปสปาไปเล่นโยคะอะไรแบบนี้ แล้วก็ในเดือนสิงหาคมอ่ะจะมีการตั้งครรภ์ไปทำผู้หญิงท้อง ถูกผู้ชายทำให้ท้องนะคะมีดวงตั้งครรภ์สูงมากค่ะราศีธนูนี่นะเอ๋ว่าคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์สูงมากแล้วก็ ในบางคนน่ะจะมีเกณฑ์ทำแท้งด้วยนะในบางคนน่ะมีเกณฑ์ทำแท้งด้วยเพราะว่าท้องในวัยเรียนบางคนน่ะจะท้องในวัยเรียนเลยตามมาด้วยการทำแท้ง Admit your true feeling to yourself ไพ่ใบนี้นะคะ feeling to yourself ให้เชื่อความรู้สึกตัวเองอย่าเชื่อที่คนเป่าหูไพ่ใบนี้เป็นไพ่เตือนว่าหากคุณกำลังมีปัญหาชีวิตหรือคุณมีเรื่องไม่สบายใจหรือคุณมีปัญหาวุ่นวายใจให้คุณเชื่อความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักอย่าเชื่อคำพูดของคนอื่นทีนี้เอ๋จะดูคำแนะนำนะคะด้วยไพ่ นี่คือไพ่เทวทูตราฟาเอลค่ะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่เทวทูตราฟาเอลนะคะ Do more research Do more research นี่หมายถึงความรู้รอบตัวนะการหาความรู้ Do more research ก็คือว่าอย่าหยุดที่จะ เรียนรู้จงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ Do more research ความรู้รอบตัวความรู้รอบโต๊ะอยากรู้อะไรให้ Search Engine อยากรู้อะไรให้เข้าห้องสมุดอยากรู้อะไรให้หาข้อมูลค่ะ Do more research research การค้นคว้าหาข้อมูลอยากรู้เรื่องสปา อยากรู้เรื่องสบู่ อยากรู้วิธีการทำซูจิ อยากรู้ว่าสปาคืออะไร อยากรู้ว่าการทำสบู่มีวิธียังไง อยากรู้วิธีการทำสบู่ ก็ดูข้อมูลจาก YouTube ได้ มีสอน อยากรู้วิธีการทำหมูกรอบ หมูแดง หมูยอ หมูฝอย หมูหัน หมูหยอง อะไรแบบนี้นะคะ ให้หาความรู้ค่ะ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโควิดก็เข้าเนี่ยค่ะ YouTube Facebook Google ใบที่2ค่ะ เป็นรูปพระเยซู เป็นพระเยซูกับเทวทูตนะคะ have failed เหมือนกับว่า fail อ่ะ มันเหมือนกับว่า ฉันรู้ว่าที่ผ่านมาเธออ่ะ ชีวิตตกต่ำมาก ที่ผ่านมาคุณอ่ะ ชีวิตตกต่ำมาก ตกต่ำแบบสุดๆเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ Give us your care เมื่อคุณแก่ชราลงนะ เทวดาประจำตัวก็จะดูแลคุณตั้งแต่เกิดจนคุณแก่แล้วก็คุณตายค่ะ ไพ่มันสะท้อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณตั้งแต่คุณเกิดจนคุณแก่ จนคุณเจ็บ จนคุณตาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณน่ะ เนี่ยตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุณ ยกเว้นช่วงที่คุณต้องใช้กรรมเก่า ในขณะที่คุณต้องใช้กรรมเก่าเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคอยดูแลคุณอยู่ เพียงแค่ว่าท่านช่วยไม่ได้ เพราะมันเป็นกรรมที่มนุษย์ต้องชดใช้ ท่านไม่สามารถขวางกรรมของมนุษย์ได้ค่ะ นะคะ เรามาดูนะคะว่าความรักของท่านจะเป็นยังไงนะคะ 2 ใบ ความกล้าหาญของคุณจะทำให้เพศตรงข้ามประทับใจในความที่คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญ ความกล้าหาญของคุณน่ะทำให้เพศตรงข้ามเนี่ยชื่นชมนะ ชื่นชมในความกล้า คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หากในอดีตเนี่ยคุณเคยเจ็บช้ำในความรักเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ชีวิตของคุณจะสดชื่นแจ่มใส เหมือนผีเสื้อที่บินไปเรื่อยๆค่ะ ความรักของคุณจะกลับมาดี ชีวิตของคุณจะสดชื่นแจ่มใส เหมือนผีเสื้อบินไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยเอ๋จะมาดูว่าคนที่ตั้งท้องเนี่ย มันจะมีคนที่ท้องตอนเรียนหนังสือแล้วต้องไปทำแท้งเยอะไหม แต่เอ๋ดูจากไพ่แล้วเอ๋ว่ามีนะ มันมีขึ้นมา เป็นการ เป็นยัน เป็นยันอะ เหมือนเป็นยัน เหมือนกับว่า เยอะ คนที่ฝันว่า มีช้างเข้ามาในบ้านฝันเห็นลูกช้างคนที่ฝันเห็นลูกช้างคนที่ฝันเห็นว่าช้างเข้ามาในบ้านน่ะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์แล้วก็ คนที่ฝันเห็นช้างนะ อันนี้ก็คือหมายถึงคนที่ หมายถึงผู้หญิงอ่ะที่ลุ่มหลงในเรื่องเซ็ก คือผู้หญิงที่ลุ่มหลงในเรื่องเซ็ก ก็จะตั้งครรภ์อันนี้ก็จะมีการแท้งแล้วถามว่าทำแท้งกันเยอะไหมไพ่มันขึ้นว่าจะมีการแท้งกันเยอะมากเลยนะ เนี่ยสัญลักษณ์ราศีธนู หัวหน้าเผ่า ท้องในวัยเรียนอะดูแล้วอะ เนี่ยเป็นคู่รักกัน คือดวงอะมันมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์อะเพราะว่าสวยเนี่ยเป็นเทพีแห่งความงดงาม นางเงือก ความนางเงือกเป็นตัวแทนของความลุ่มหลงความลุ่มหลงเสน่ห์กาแฟสตาร์บัคอ่ะจะใช้สัญลักษณ์เป็นนางเงือกสองหางเพื่อให้คนเนี่ยลุ่มหลงใน ลุ่มหลงในกาแฟเพราะว่านางเงือกเนี่ย ในทางเมืองนอกเขามองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความลุ่มหลงความลุ่มหลงความหลงไหลความลุ่มหลงความมีเสน่ห์ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้คุณน่ะเดือดร้อนตามมาเพราะเหมือนคุณเป็นผู้หญิงที่เล่นกับไฟ เหมือนคนอันนี้คือคนเล่นไฟอะแบบว่าคุณน่ะเล่นกับไฟ ไฟมันก็ไหม้มือเล่นกับระเบิดระเบิดก็ระเบิดตุ้มเล่นกับสารเคมีเล่นกับสารเคมีสารเคมีก็ระเบิดตุ้มมันแปลว่าสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ณเวลานี้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัวบอกไงว่าคือหากคุณเล่นกับไฟจุดจบมันก็คือไฟไหม้มือหากคุณตั้งใจเรียนคุณไม่สนใจผู้ชายคุณก็จะเรียนได้ดีค่ะถ้าคุณตั้งใจเรียนถ้าไพ่มันขึ้นว่าคนที่ลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องความรักคนที่ลุ่มหลงมัวเมา คนที่ลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องเซ็กไพ่มันขึ้นเป็นไพ่ใบที่เป็นผู้หญิงอยู่ในวงล้อของงูอ่ะหมายถึงผู้หญิงที่ตกเข้าไปในวงล้อของตัณหาราคะเพราะงูเป็นสัญลักษณ์ของตัณหาราคะเซ็ก ความต้องการทางเพศมีความต้องการทางเพศซึ่งมันแปลว่าคนที่จะตั้งครรภ์เนี่ยเยอะมากจะมีชาวราศีธนูตั้งครรภ์เนี่ยในเดือนสิงหาเยอะมากบางคนก็ไม่พร้อมบางคนก็พร้อมบางคนไม่พร้อมแต่ก็ต้องทำแท้งบางคนไม่พร้อมแต่ว่า ผู้ชายรับผิดชอบบางคนไม่พร้อมจะมีลูกแต่ผู้ชายรับผิดชอบอะบางคนไม่พร้อมจะมีลูกแต่พ่อแม่ ยินดีจะรับผิดชอบก็มีนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางอย่าดูแบบเป็นงมงายก็ให้ดูเป็นแผนที่ชีวิตอย่าดูเพื่องมงายก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ให้แอดไลน์มาเดี๋ยวเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปส่วนคำแนะนำนะคะก็คือให้ดู some research คำว่าการกินยาคุมการฉีดยาคุมการคุมกำเนิด <laughs> อะไรแบบนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ